ไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้
อ่า นี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อ่า ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศน้ำป่าออกเลยนะ นะคะเห็นเมื่อกี้เขายกยอเนาะพอได้อยู่เนาะ สวนข้าวโพดนะคะนี่สวนข้าวโพดเพื่อนบ้านนะไปตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะคะนี่ก็ กำลังจะเข้าไปชมเนาะแล้วก็ไปเก็บน้อยนาที่เหลืออีกประมาณสองสามต้น
โอเคค่ะกับคลิปนี้นะคะก็มาสวนยางดูค่ะว่าฝนตกใส่ ใส่ ยางที่กรีด
ไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะคะนี่ก็ กำลังจะเข้าไปชมเนาะแล้วก็ไปเก็บน้อยนาที่เหลืออีกประมาณสองสามต้น
คืนฝนตกแรงมาก เนี่ย อ่า เพื่อที่ว่าน้ำฝนจะได้ไม่ต้องขัง นี่นะคะกับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะกับการรับชม
โอ้ทางเข้าไร่บ้านคุณพันทิพย์ค่ะนี่เมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะนะคะก็เลยเป็น ตมนะคะแต่ก็
เป็นไร นี่ค่ะ แล้วก็จะ นี่ค่ะ
อากาศนะคะเดี๋ยวก็ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ยมืดครึ้ม โอ้ทางเข้าไร่บ้านคุณพันทิพย์ค่ะนี่เมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะนะคะก็เลยเป็น ตมนะคะแต่ก็
เราจะเข้าไร่กันแล้วค่ะนะคะ และแล้วก็มาถึงไร่แล้วค่ะนะคะเดินเข้ามาอุ้ยอยากให้ เพื่อนๆเห็นค่ะว่า
ช่วงประมาณบ่ายๆนี้อีกแล้วเนาะกับวันนี้ค่ะนะคะดูค่ะ ทางเข้าไร่เนาะ <laughs> เออก็จะเป็นโคลนเป็นตมหน่อยนึงจ้ะ
ทุ่งนา นี่ ฟังเสียงน้ำค่ะที่เขาไหลเนาะ
อากาศนะคะเดี๋ยวก็ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ยมืดครึ้มอ่า นี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อ่า ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศ
อ่า เพื่อที่ว่าน้ำฝนจะได้ไม่ต้องขัง นี่นะคะกับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะกับการรับชม
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า ที่ไร่จะเป็นยังไงเนาะเอาปลาไปปล่อยอ่า นี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อ่า ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศ
ก่อนเด้อค่ะว่าเป็นยังไงเนาะโอ้ยเนาะนะคะ ตกแรงค่ะเมื่อคืนนี้เนาะ ไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้
น้ำป่าออกเลยนะนะคะเห็นเมื่อกี้เขายกยอเนาะพอได้อยู่เนาะ สวนข้าวโพดนะคะนี่สวนข้าวโพดเพื่อนบ้านนะ
โอเคค่ะกับคลิปนี้นะคะก็มาสวนยางดูค่ะว่าฝนตกใส่ ใส่ ยางที่กรีด
โอ้ทางเข้าไร่บ้านคุณพันทิพย์ค่ะนี่เมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะนะคะก็เลยเป็น ตมนะคะแต่ก็
ไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้ <laughs> อ่า เพื่อที่ว่าน้ำฝนจะได้ไม่ต้องขัง นี่นะคะกับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะกับการรับชม อ่า ฝนตกแรง แล้วก็ เทน้ำออกจากถ้วยยางไว้ก่อน เดี๋ยว
ไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะคะนี่ก็ กำลังจะเข้าไปชมเนาะแล้วก็ไปเก็บน้อยนาที่เหลืออีกประมาณสองสามต้น
เป็นไร นะคะ แล้วก็จะ นี่ค่ะ
ไร่ของเราบรรยากาศการเข้าไร่ฝนตกแรงค่ะเมื่อคืนตกแรงมากๆ
เราจะเข้าไร่กันแล้วค่ะนะคะ และแล้วก็มาถึงไร่แล้วค่ะนะคะเดินเข้ามาอุ้ยอยากให้ เพื่อนๆเห็นค่ะว่า
น้ำป่าออกเลยนะ นะคะเห็นเมื่อกี้เขายกยอเนาะพอได้อยู่เนาะ สวนข้าวโพดนะคะนี่สวนข้าวโพดเพื่อนบ้านนะ
ก่อนเด้อค่ะว่าเป็นยังไงเนาะโอ้ยเนาะนะคะ ตกแรงค่ะเมื่อคืนนี้เนาะ
มืดครึ้มมาแล้วจ้ะ
โอ้เห็นพระอาทิตย์อยู่หน่อยนึง แต่ก็สวยดีค่ะสวยดีเดี๋ยว อ่า ฝนตกแรง แล้วก็ เทน้ำออกจากถ้วยยางไว้ก่อน
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า ที่ไร่จะเป็นยังไงเนาะเอาปลาไปปล่อย โอ้ทางเข้าไร่บ้านคุณพันทิพย์ค่ะนี่เมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะนะคะก็เลยเป็น ตมนะคะแต่ก็
โอ้ยฝนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะกับคลิปนี้นะคะ <laughs> มาชม มาชมตกแรงมากค่ะ เสียดาย
ไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะคะ นี่ก็ กำลังจะเข้าไปชมเนาะแล้วก็ไปเก็บน้อยนาที่เหลืออีกประมาณสองสามกาดนะคะเดี๋ยวก็ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ยมืดครึ้ม
ไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะ ทุ่งนา นี่ ฟังเสียงน้ำค่ะ ที่เขาไหลเนาะ
อ่า นี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อ่า ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศช่วงประมาณบ่ายๆนี้อีกแล้วเนาะกับวันนี้ค่ะนะคะดูค่ะ ทางเข้าไร่เนาะ <laughs> เออก็จะเป็นโคลนเป็นตมหน่อยนึงจ้ะ โอ้ทางเข้าไร่บ้านคุณพันทิพย์ค่ะนี่เมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะนะคะก็เลยเป็น ตมนะคะแต่ก็ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า ที่ไร่จะเป็นยังไงเนาะเอาปลาไปปล่อยไปได้อยู่ไปได้อยู่ ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่ไร่จะเป็นยังไงเนาะเอาปลาไปปล่อย
โอเคค่ะ กับคลิปนี้นะคะก็มาสวนยางดูค่ะว่าฝนตกใส่ ใส่ ยางที่กรีดไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้
อากาศนะคะเดี๋ยวก็ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ยมืดครึ้ม น้ำป่าออกเลยนะ นะคะเห็นเมื่อกี้เขายกยอเนาะพอได้อยู่เนาะ สวนข้าวโพดนะคะนี่สวนข้าวโพดเพื่อนบ้านนะ
คะ ทุ่งนา นี่ ฟังเสียงน้ำค่ะ ที่เขาไหลเนาะ
อากาศนะคะเดี๋ยวก็ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ยมืดครึ้ม สวยมากค่ะนะคะสวยมากกำลังสวยสวนมันสวนข้าวโพด บรรยากาศก็ดี เดี๋ยวก็จะตกน่าจะตกประมาณตอนต้นค่ะยังไม่ได้เก็บมาหมดเลยแล้วก็จะไปตัดหน่อไม้เนาะนะคะเอามาสับหน่อไม้ทำหน่อไม้ดองวันนี้จ้านะคะกับการ เข้า
คืนฝนตกแรงมาก เนี่ย
สวยมากค่ะนะคะสวยมากกำลังสวยสวนมันสวนข้าวโพด บรรยากาศก็ดี เดี๋ยวก็จะตกน่าจะตกประมาณตอน
โอเคค่ะ กับคลิปนี้นะคะก็มาสวนยางดูค่ะว่าฝนตกใส่ ใส่ ยางที่กรีด
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่ไร่จะเป็นยังไงเนาะเอาปลาไปปล่อยอ่า นี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อ่า ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศ นี่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อ่า ไปด้วยกัน ชมบรรยากาศน้ำป่าออกเลยนะ นะคะเห็นเมื่อกี้เขายกยอเนาะพอได้อยู่เนาะ สวนข้าวโพดนะคะนี่สวนข้าวโพดเพื่อนบ้านนะ
คืนฝนตกแรงมาก เนี่ย
อากาศนะคะ เดี๋ยวก็ฝนจะตกอีกแล้ว เนี่ยมืดครึ้ม
เดี๋ยวคืนฝนตกแรงมาก เนี่ย อ่า เพื่อที่ว่าน้ำฝนจะได้ไม่ต้องขัง นี่นะคะ กับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ กับการรับชมเป็นไร นะคะ แล้วก็จะ